Ladies and gentlemen ก็วันนี้ก่อนสอนเลยครับก็ถึงเวลาได้แจกรางวัลอีก 10,000 บาทตบมือหน่อยครับ อ้ายอะไรปานนั้น เราดีได้แจก 600,000 บาท 60 ทุนนะครับสำหรับคนที่เรียน grammar และ TOEFL และสอบ TOEFL แบบ CBT นะฮะแบบใหม่ก็ได้เทียบเท่ากับ 600 คะแนน วันนี้เราขอเชิญสัมภาษณ์คุณถึงพร้อมมณีรอดตบมือให้คุณถึงพร้อมดังๆหน่อยครับ Welcome อ่ะจะยืนอย่างนี้แล้วก็มองไปด้วยมองทีวีโอเคนะครับหน้า bright นะ ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อถึงพร้อมครับ
ชื่อเพราะไหมถึงพร้อมว้าว I like that perfect ชื่อเท่ไม่เหมือนบุญชัยสมชายนะ โอเคนะครับ <laughs> Anyway สอบ TOEFL ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อครั้งแรกครับ
ครั้งแรก Have you heard that ครั้งแรกนะครับเนี่ยซึ่งค่อนข้างยากมากนะเพราะมีครับมี TOEFL CBT คือจะปรับตามความยากแล้วก็สติปัญญาของคนสอบ ถ้ายิ่งเก่งข้อคำถามต่อไปยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ part เกี่ยว structure แล้วก็มี reading comprehension มี listening แล้วมี writing ด้วยนะครับเรียนจบที่ไหนมา
อ๋อมหาลัยใช่ไหมครับก็
มัธยมก็ได้นะ
จบวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมา
วิศวะนะฮะโห ซึ่งวิศวะส่วนใหญ่คนจะประนามว่าภาษาอังกฤษไม่เก่งใช่ป่ะเนี่ยถึงพร้อมก่อนมาเรียนที่นี่เนี่ยเต็ม10ให้ตัวเองกี่คะแนน
อ๋อให้ประมาณ6แล้วกันครับ
6คะแนนใช้ได้นะ แล้วก็หลังจากเรียนจบแล้วนี่คิดว่าจบไปยัง
อ๋อจบแล้วครับ
เพิ่งจบแต่ตอนที่สอบอยู่แล้วเรียนอยู่นะฮะให้ก็ดีขึ้น6ไม่เร็ว แต่ชอบภาษาอังกฤษโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อไม่ครับไม่โดยธรรมชาติต้องหัดนิดนึงครับ
ไม่นะฮะโอเคนะครับ ต้องคนสัมภาษณ์ต้องระมัดระวังนะครับ <laughs> Anyway แต่ปุ๊บเนี่ย part แรก listening comprehension ซึ่งปกติผู้ชายจะมีปัญหาก็ฟังไม่ค่อยออกนะฮะเต็ม 30 ถึงพร้อมได้เท่าไหร่ครับ
ได้27ครับ
ตบมือหน่อยครับ 27 Have you heard that นะฮะอยู่มีกลวิธีอะไรในการสูงมากๆนะฮะแล้วยิ่งสอบเป็นครั้งแรก first time test taker ได้ถึง 27 ได้สูงมาก มีเทคนิค 2-3 ประการอะไรบ้างที่หนึ่ง
ก็ถ้าเป็น listening เลยที่สำคัญที่สุดครับก็คือต้องฝึกฝนฟัง
ฟังเยอะๆใช่ไหม
ใช่ครับฟังทุกอย่างที่เป็นภาษาอังกฤษที่แล้วเป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้องอะครับผม
นี่เอาฟังทางไหนอ่ะ
ก็ฟังจากข่าวบ้างครับผมแต่ที่ผมว่าให้ผลกับตัวผมมากที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นเทปที่อาจารย์แจกไปตอนช่วงเรียนต้องฟังให้หมดครับผมแล้วก็ต้องฟังก่อนที่จะมาเรียน เพราะว่าเวลาเราจะมาเรียนเราจะเหมือนกับฟังอีกรอบเพื่อที่ทบทวนของเก่า
เรียน trick มาแล้วก็คือครับฟังสักทีนึงงงมาแล้วครั้งแรกนะฮะ <laughs> แล้วก็พอฟังทีนึงเริ่มตั้งหลักได้ นี่ก็ trick น่าสนใจมาก โอเค แล้วก็นอกนั้นมีอะไรอีกหรือเปล่า ขณะที่ฟัง listening ตอนสอบเนี่ยมีภาพไหม
อันนี้เป็นทริคสำคัญมากครับต้องมีภาพครับผม
ทำไมต้องมีอ่ะ
เพราะว่าถ้าเป็น conversation ที่สั้นจะไม่ค่อยภาพจะไม่ค่อยส่งผลมากครับผม
เพราะมันง่ายใช่ไหม
แต่ในทางกลับกันถ้าเป็น conversation ที่ยาวเนี่ย
หรือ lecture
สมาธิเราจะหลุดค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเรามีภาพเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนกับจินตนาการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหัวเราตลอดเวลา
ใช่
พอเรากลับมาทำข้อสอบเสร็จปั๊บคือหลังเราทำข้อสอบเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเรามีภาพเราก็จะจำ conversation เหล่านั้นได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นภาพสำคัญค่อนข้างมากครับผม
ตบมือหน่อยครับเขาเข้าใจหลักเข้าใจไปเลย นี่เป็นการ confirm จากปากนักเรียนเอง ไม่มีการเตรียมมาตะกี้ก็อยากคุยด้วยไม่กล้าคุยนะฮะเดี๋ยวว่าเรามีการเตรียมมาไม่มีนะฮะแล้วก็จะมีภาพแล้วก็ต้องมีศัพท์สิถึงพร้อม ศัพท์ของอาจารย์ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อตอนสอบได้สักประมาณ70% ครับผม
50 10 ก็ใช้ได้ทำไงถึงในการจำศัพท์ได้เยอะๆเจอถึงพร้อมเห็นอาจารย์ไหมถ้าไม่มีภาพไม่รู้ความหมายของศัพท์ก็ไม่สามารถสร้างภาพได้จริงไหม
จริงครับผมเพราะเราจะไม่เข้าใจว่าศัพท์นั้นหมายความว่ายังไงส่วนวิธีการจำศัพท์ก็ ต้องใช้คำว่าท่องทุกวันนะครับผมก็จะมีเทคนิคของอาจารย์ว่าให้จดภาษาไทยไว้ด้านซ้ายภาษาอังกฤษเอาไว้ด้านขวาเพราะว่าการที่เราอ่านภาษาไทยเจอแล้วเรากลับไปคิดภาษาอังกฤษก็เหมือนกับการเราสร้างคำนั้นขึ้นมาในหัวของเราอีกทีครับผม
ด้านซ้าย ใช่สร้างขึ้นมา
มันจะคล้ายกับการสร้างภาพขึ้นมาเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอคำแปลต่างๆคำพูดนั้นก็จะโผล่มาในหัวเราโดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติเลยใช่ไหม
ครับผม
จึงแปลงทันทีเลย spontaneous translation เวลาฟังเนี่ยจากอะไรครับ keywords กลายเป็นอะไรครับ มโนภาพ 27 ตบมือดังๆครั้งหนึ่งครับ สูงมาก โอเค เก่งมากๆนะครับ แล้วก็ part structure นะฮะ ก็โอเคเต็ม30ทำได้ก็โอเคฮะงามหน้านะครับเต็ม30 ได้เท่าไหร่ครับ
ได้24ครับผม
ได้ 24 ตบมือไม่ออกเลยนะ ฉะนั้นก็เดาได้อีก ถ้า grammar ไม่เคยแข็งแกร่งเนี่ย writing นั้นไม่ให้ดี เต็ม 6 ได้เท่าไหร่ครับ
เต็มหกได้สี่ครับ
ตบมือบุญชัยหน่อยครับ ตบหน่อย ตบก่อน ตบก่อน เพราะมันมีสหอะไรสัมผัสกันที่อาจารย์บอกทำไม grammar จะไม่ค่อยแข็งแกร่ง เพราะ 24นี่ถือว่าต่ำมากทำไมต่ำครับ
อ๋อ
เพราะ listening ถ้าถึง 27 ถือว่า A excellent A plus แล้วจริงเปล่า ฉะนั้นแปลกก็คือมันหลุดตรงเลยครับ structure เสียดายนิดหนึ่งนะฮะ structure เป็นสมองด้านซ้ายมาแล้วนะฮะเล่นท่องลูกเดียวนะฮะแสดงว่าถึงพร้อมถ้าเดาไม่ผิดก็คือค่อนข้างกึ่งไปทางสมองข้างอะไรข้างขวาใช่ป่ะครับเพราะสมองข้างขวาเกี่ยวกับภาพและก็ความรู้สึกต่างๆ เดาอีกนะฮะฉะนั้น listening ทำได้เนี่ย reading ก็ได้ทำได้เต็ม 30 ได้เท่าไหร่ครับ reading
ได้28ครับผม
ตบมือหน่อยครับ บุญชัยเดาถูกอีกแล้วเพราะมีโพยอยู่นี่ไง <laughs> เห็นไหมสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยไม่เคยพลาดแสดงเด็กคนนี้เป็นสมองด้านขวาเป็นหลักเนี่ยแสดงเป็นคนธรรมชาติเป็นคนค่อนข้างมีความสุขจริงไหม
อ๋อใช่ครับ
ตบมือหน่อยครับตบอีก รู้อีกสมองข้างขวา แล้วคิดว่าตัวเองเป็นคนค่อนข้างใจดี
ครับผมใจดีครับ
สมองข้างขวามีแต่คุณธรรมมีแต่ความใจดี ยิ้มแย้มแจ่มใสโอเคนะครับ anyway นะสมองด้านซ้ายยังไม่เคยแข็งแกร่งมากนะเหตุผลอะไร structure จำก่อนไปสอบที่จำได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋ออันนี้ขอเจาะลึกทางด้าน
ไม่เป็นไร
structure นิดนึงนะครับ
โอ้เจาะลึกด้วยนะครับจิ เจาะลึกกับจินซีฮ่องเต้นะครับ
คือมันจะมีที่มาของคะแนน 24อะครับผมก็คือว่าผมจะมั่นใจว่าก่อนสอบ grammar เนี่ยได้ 90 ขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้น part ที่เป็น part ข้อเขียนถ้าเป็น CBT แบบเก่ามันจะมี structure จะแบ่งเป็น2ส่วนก็คือที่เป็น choice ใช่ไหมครับผมแล้วก็จะเป็น
ถูกต้อง
writing
ได้ไหม
choice เนี่ยมั่นใจว่าถูกหมดจากคะแนนที่ออกมา
ตบมือให้หน่อยครับทอยมั่นใจถูกหมดตบก่อนตบก่อนเขารู้ตัวเขาเอง แต่จะเสร็จตรงไหน part structure
ถูกต้องครับก็จะแป๊กที่ writing แทนเพราะ writing ได้แค่4จะเป็นตัวฉุด ครับผมทีนี้จะ
โอเค
มีอ๋อสิ่งสำคัญ
หยุดก่อนหยุดก่อนตะกี้อาจารย์พลาดไปนิดหนึ่งสรุปก็คือครับจริงๆเนี่ยครับทำได้หมดไหมคิดว่าได้หมดเออลืมไปใช่เพราะครับ4คะแนนคือจึงฉุดลงเลยจาก 30เหลือ 24นะฮะถ้าจริงๆอาจจะได้ถึง 28 ก็ได้นะครับเออโอเคครับสรุปก็คือmultiple choice ก็ได้อีกเหมือนกัน
ครับผมแต่ว่าที่อยากฝากเพื่อนๆไว้ก็จะเป็น part writing ครับผมเพราะจะเป็น part ที่ผมพลาดแล้วก็
เคยส่งไหม
อ๋อไม่เคยครับ
กรรมมีจริงนะฮะ
ก็อย่างที่บอกครับผม ถ้าต่อให้เรารู้ศัพท์ ต่อให้เรารู้ grammar ต่อให้เรามีภาพ
มาก ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ฝึกฝนการเขียน
ใช
มันก็ไม่รู้
่
มันก็ไม่สามารถเขียนออกมาได้เป็นภาษาที่คนตรวจเขาจะอ่านเข้าใจอยู่ดีครับผม
ใช่ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นอยากให้ฝึก writing ตั้งแต่วันนี้ที่กลับบ้านไปเลยครับผม ถามว่าทำไมฝึก writing กลับบ้านไปเลย เพราะว่าถ้าเราฝึกเก็บเอาไว้เป็นบุญเก่าเท่าไหร่ครับผม เวลาตอนสอบเนี่ย <laughs> บุญเก่าก็แสดงผลกลับมาให้เราดีขึ้น แล้วก็ถ้าฝึก writing ตอนนี้มันจะได้ผลประโยชน์2ต่อครับผมสำหรับคนที่จะไปเรียนต่อ เพราะว่า grammar กับreading อะไรเนี่ย GMAT กับ GRE ไม่ค่อยได้ส่งผลกระทบนั้น แต่ writing เราสามารถใช้บุญเก่าจาก TOEFL ได้เต็มๆ เพราะฉะนั้นผมเลยอยากให้ทุกคนฝึก writing เอาไว้แต่เนิ่นๆ เพราะฉะนั้นว่าเวลาเราไปสอบ GRE หรือ GMAT เนี่ย writing แทบจะไม่ต้องเตรียมเลยครับ
จากความรู้สึก overall impression ตอนนี้รู้สึกการพูดเขาเต็ม10อาจารย์ให้10ถ้าอยู่คิดว่าให้10ตบมือดังๆนะครับ พูดดีมากเลยว่าไหมธรรมชาติ flow นะที่เขาสมองข้างขวาเป็นหลักนะจริงๆไม่ได้ขวาอย่างหนึ่งซ้ายด้วยครับเพราะเขาเลยครับลืมไปก็คือ structure ทำได้แต่โดนอะไร writing กระชากอยู่นิดหนึ่งไม่เป็นไร แต่อะไรก็ตามเนี่ยภาพรวมนะฮะเต็ม600ดีได้คะแนนเท่าไหร่ครับ
623 ครับ
ตบมือหน่อยครับ 623 เห็นไหมขนาดนี้ครับพลาดนะ ในนามของท่านประธานกรรมการบริหารผู้จัดการใหญ่ Fast English นะครับ <laughs> ในนามของเดี๋ยวท่านดึงอาจารย์หน่อย Anyway ก็ขอมอบ Certificate นะครับ of Academic Excellence พร้อมกับเช็คนะฮะจำนวน 10,000 บาทนะครับ ตบมือให้คุณ ถึงพร้อมมณีรอดดังๆครั้งหนึ่งครับ รับนะดินดีมากแล้วก็ เช็คนี่ไม่เด้งนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วก็ครับมีอีกสักสองสามประโยคจะฝากเพื่อนๆไหมพูดดีมากเลย ว่าไหมถ้าใช้พลังจิตนี้ไปสอบสัมภาษณ์ผ่านแน่1,000,000%โอเคanyway ก็คืออยากมีสองสามข้อไหมฝากนักศึกษาเพื่อนๆนิดนึง ว่าทำไงถึงจะเรียนประสบความสำเร็จแบบอยู่ 600 ยากมาก ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้า CBT นี่มัน so so difficult โอเคนะครับ มีเทคนิคอะไรบ้างไหมนอกเหนือจากที่พูดมา in addition to besides นะฮะ
ก็จะมีเทคนิคฝากเพื่อนๆไว้อยู่สำคัญที่ผมคิดว่า
เอาไปเลยนะ
<laughs> มาเรียนที่นี่แล้วได้สองเรื่องครับผมเรื่องแรกก็คือว่าเวลาเราทำโจทย์โดยเฉพาะเป็นโจทย์ structure ครับผมทุกคนก็จะเหมือนกันทุกคนคือว่ามักจะผิด แต่ว่าทริคที่ผมอยากเสนอให้ทุกคนเอาไปใช้คือว่าเวลาผิดแล้วครับผมอย่าปล่อยไว้ เพราะว่าเราผิดเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราไม่แม่นกฎไหนให้ลองย้อนกลับไปดูกฎของอาจารย์นะครับผมว่าเราผิดเพราะอะไรแล้วก็จดเอาไว้
ดีมาก
แล้วก็ทำโจทย์อย่างเงี้ยครับผมถ้าผิดปุ๊บก็อย่าปล่อยจดเอาไว้เรื่อยๆเราก็จะพบว่าส่วนมากมันจะเป็นเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆของเรา
ใช่
แล้วเราก็จะรู้ว่าจุดอ่อนของเราครับผมอยู่ตรงไหน แล้วก็เอาที่จดตรงนั้นนะครับผมก่อนสอบก็มานั่งอ่านซะเราก็จะรู้ว่าจุดอ่อนของเราอยู่ตรงไหน อย่างผมเนี่ย
มาถามผมก็ได้นะครับ
<laughs> อย่างผมจุดอ่อนสำคัญก็จะคือเรื่องของ article a an the คือถ้าโผล่มาเนี่ยจะส่วนมากจะผิด
ตกใจนิดนึง
<laughs> ครับผมก็คือว่าทุกคนมันจะมีจุดอ่อนของแต่ละตัวเองที่จะไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่เราปิด
ใช่
gap ในส่วนนี้ไปได้ก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
ดีมาก
ส่วนที่สองนะครับผมว่าที่สำคัญที่สุดในการเตรียมตัวสอบก็คือว่าเราต้องเตรียมสภาวะในการเตรียมของเราครับผมให้ใกล้เคียงกับสภาวะในการสอบมากที่สุด
เป็นไง
หมายความว่าตรงนี้เรื่องที่สำคัญเข้ามานอกเหนือจากเอกสารของอาจารย์แล้วเนี่ยก็คือ material material หมายความว่าเวลา